งานในวันนี้นะคะเป็นการเปิดตัว Kick Off โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2506 รีหลังในทำเนียบรัฐบาล และขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกท่านก็เข้าสู่พิธีในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
กราบสวัสดี คณะรัฐมนตรีนะคะ พี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องประชาชนที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ณเวลานี้ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยค่ะ ประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจมาอย่างเรื้อรังนานหลายปีนะคะ แล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจเหล่านี้ค่ะ ก็ไม่ได้มาจากแค่ปัจจัยภายในประเทศเท่านั้นค่ะ ก็ยังมีปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกที่บอกว่าเศรษฐกิจทั่วโลกนั้นฟื้นตัวได้ช้าลงกว่าปกติค่ะ และมากไปกว่านั้นค่ะ ก็ยังมีในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์ในหลาย ๆ ภาคค่ะ แล้วก็ยังไม่รวมกับปัญหาสิ่งแวดล้อมในตอนนี้ที่ทวีคูณความรุนแรงขึ้นค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดนะคะจากประเทศไทยของเราเองค่ะ อย่างปัญหาอุทกภัยในปีนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ค่ะ หลายปัจจัยนะคะที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ ก็เป็นเหตุผลหลักๆนะคะที่ทำให้เศรษฐกิจฝืดเคือง แล้วก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มการลงทุนได้ แล้วก็เราก็จะเห็นได้ชัดค่ะว่าเงินในระบบของเราก็หายไป ตอนนี้นะคะเงินหมุนเวียนก็ถือว่า แทบจะเป็นสิ่งที่ หายากนะคะ เงินไม่หมุนเศรษฐกิจฝืดเคืองทำให้การลงทุนน้อยลงอุตสาหกรรมใหม่ๆที่จะมาเกิดขึ้นในประเทศไทย การลงทุนต่างๆก็น้อยลงอย่างมากค่ะ แน่นอนค่ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนั่นก็คือ กลุ่มเปราะบางที่มีรายได้น้อยรวมไปถึงผู้พิการค่ะ ในอนาคตค่ะ ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนโครงสร้างทางด้านเศรษฐกิจทั้งระบบค่ะทำให้เศรษฐกิจต้องมีความพร้อมต่อการลงทุน และก็มีความพร้อมต่ออุตสาหกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ และเราเองค่ะก็ต้องสร้างการ เกิดรายได้ที่มั่นคงในระยะยาว เพื่อจะให้คนไทยมีความมั่นคง แล้วก็หารายได้ได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ นโยบายต่างๆที่รัฐบาลเน้นย้ำ ในการทำ ที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ รัฐบาลที่แล้วของท่านนายกเศรษฐานะคะ ปีหนึ่งที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ค่ะ เราก็เน้นย้ำในเรื่องของนโยบายด้านเศรษฐกิจเป็นสำคัญ เพราะเราทราบว่านั่นคือสิ่งที่จะทำให้ประชาชนสามารถมีชีวิตมีความเป็นอยู่ แล้วก็มีความสุข มีสิ่งที่ดีขึ้น ทำให้ชีวิตพัฒนาไปข้างหน้าได้มากขึ้นนะคะ แต่นโยบายหลาย ๆ นโยบายค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือน หรือบางนโยบายก็ต้องใช้เวลาเป็นปี แล้วก็ต้องใช้เสถียรภาพทางการเมืองด้วย เพื่อที่จะทำให้นโยบายนั้นต่อเนื่อง แล้วก็พัฒนาไปถึงมือของพี่น้องประชาชนจริง ๆ ค่ะ แน่นอนค่ะว่าทั้งหมดนี้นะคะคือความท้าทายค่ะ เป็นความท้าทายของรัฐบาลที่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนี้ให้เป็นโอกาสเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ ที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลก็อย่างที่บอกค่ะ ให้ความสำคัญเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็มีหลายนโยบายที่ได้ออกไปแล้วนะคะ อย่างเช่น นโยบายพักหนี้เกษตรกร ซึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะ ในครม.ก็เพิ่งเซ็นต่ออีก1ปีที่จะพักหนี้เกษตรกรนะคะ ก็ได้ทำกันไปแล้วปีหนึ่งแล้ว แล้วก็กำลังต่อปีที่2ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการลดดอกเบี้ย หรือว่าที่เห็นอย่างชัดเจนนะคะ นั่นก็คือการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวผ่านนโยบายฟรีวีซ่าค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวเลขของการท่องเที่ยวนะคะ เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในปีที่ผ่านมานี้ค่ะ แต่การท่องเที่ยวที่กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังไม่มากพอที่จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งประเทศได้ค่ะ วันนี้เองค่ะที่ประเทศไทยจะถูกกระตุ้นครั้งใหญ่โดยเงินสดจะถึงมือคนไทย ระบบเศรษฐกิจจะถูกเติมเงินหมุนเวียนกว่า 145,552 ล้านบาท เป็นการสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจลูกใหม่ลูกใหญ่ครั้งแรกค่ะ จะทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเงินก้อนนี้ก็จะสามารถต่อลมหายใจให้กับพี่น้องประชาชนรายเล็กที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ค่ะ นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้จะถึงมือพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน 14.55 ล้านคน โดยแบ่งเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 12.4 ล้านคนค่ะ และกลุ่มคนพิการจำนวน 2.15 ล้านคน ทุกคนจะได้รับเงินสด 10,000 บาทค่ะ แล้วก็ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผ่านช่องทางการรับดอกเบี้ยเดิมของผู้พิการ ไม่ว่าจะเคยได้รับเงินผ่านบัญชีธนาคาร หรือได้รับเงินสดผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็จะได้รับเงินในวิธีการเดิมค่ะ ที่สำคัญนะคะ เงิน 10,000 บาทนี้ค่ะ ไม่มีเงื่อนไขใดๆนะคะ เมื่อถึงมือประชาชนแล้วสามารถใช้จ่ายได้ทันทีค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเราจะมีการทยอยโอนเงินนะคะ เป็นเวลา 4 วันเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ ก็จะครบ ทั้ง 14.55 ล้านคนนะคะที่กล่าวมาค่ะ นโยบายนี้ค่ะจะช่วยกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจให้พี่น้องประชาชนนะคะได้เพิ่มโอกาสได้สร้างความหวังค่ะแล้วก็ได้นำคุณภาพชีวิตที่ดีมาให้พี่น้องประชาชนค่ะทำให้พี่น้องประชาชนมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่างที่เคยได้กล่าวไปค่ะ เงิน 10,000 บาทนะคะจำนวนนี้ค่ะก็จะสามารถสร้างโอกาสสร้างชีวิตใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนได้ค่ะแล้วก็ รัฐบาลมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของพี่น้องประชาชนนะคะว่าจะมีการ ใช้ เงินนี้อย่างมีประโยชน์นะคะหรือว่าบางครอบครัวที่ได้มากกว่า1คนก็สามารถจะเอาเงินหมื่นมารวมกันได้เพื่อต่อยอดธุรกิจหรือเพื่อสร้างธุรกิจหรือสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองและครอบครัวได้ค่ะก็รัฐบาลมีความเชื่อมั่นค่ะว่าพี่น้องประชาชนจะสามารถใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะแล้วก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่านโยบายนี้ก็คือเป็นหนึ่งในนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะซึ่งจะมีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจมาตามมาอีกมากมายค่ะและแน่นอนค่ะสิ่งที่ทุกคนรอคอยแล้วก็ถามถึงนะคะรัฐบาลยังคงเดินหน้าเรื่องโครงการ Digital Wallet ต่อค่ะเพื่อจะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นการ วางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับคนไทยด้วยค่ะเพื่อจะได้เป็น Digital ID นะคะเพื่อเป็นตัวเชื่อมระหว่างรัฐบาลแล้วก็ประชาชนค่ะจะทำให้ธุรกรรมต่างๆที่ประชาชนทำเกิดความสะดวกรวดเร็วขึ้นค่ะเชื่อมกับรัฐได้ง่ายขึ้นโปร่งใสมากขึ้นตรวจสอบได้ง่ายมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นการวางรากฐานตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ซึ่งเราก็กำลังพัฒนาระบบนี้กันอยู่นะคะไม่ว่าอีกหน่อยจะใช้ในเรื่องของการเยียวยาที่รัฐจะสามารถโอนตรงสู่ประชาชนได้เนี่ยค่ะคือเป็นสิ่งที่เราจะวางเศรษฐกิจดิจิทัลเอาไว้เพื่อให้ประชาชนได้มีความสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วในการรับค่าเยียวยาต่างๆจากรัฐบาลได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะสามารถติดตามข่าวสารแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลได้ที่ทุกช่องทางของกระทรวงการคลังค่ะและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นเป้าหมายสำคัญค่ะเพื่อจะสร้าง สภาพแวดล้อมที่ทำให้พี่น้องได้เอื้อให้เอื้อกับชีวิตพี่น้องให้มีความหวังมากขึ้นมีรอยยิ้มมากขึ้นแล้วก็เป็นการต่อยอดค่ะให้พี่น้องได้มีโอกาสในชีวิตเพิ่มมากขึ้นและแน่นอนค่ะสร้างความเท่าเทียมในด้านของโอกาสค่ะและก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่านโยบายนี้และอีกหลายๆนโยบายของรัฐบาลจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาดีเหมือนเดิมทำให้พี่น้องประชาชนกลับมามีความสุขอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะ อีกสักครู่เราจะทำพิธีการเปิดโครงการอย่างเป็นทางการพิธีอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเรานับเขาดาวไปพร้อมๆกันนะคะ 5 4 3 2 1 เปิดตัวแล้วนะคะสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการค่ะ เรียกได้ว่าเป็นก้าวแรกและก้าวสำคัญในการที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจ รวมถึงนโยบายอื่นๆของรัฐบาลค่ะ เชิญช่างภาพเก็บภาพได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่หลายๆท่านหลายๆคนผู้ที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ เป็นนโยบายที่รัฐบาลพยายามที่จะทำให้ประชาชนทุกคนมีความสุขและมีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะ
ได้มีเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวขอให้รัฐบาลทำต่อไปครับประชาชนที่เขาไม่มีรายจ่ายไม่มีอะไรที่เข้ามาเขาจะได้มีใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ขายของตลาดนัดค่ะ ไปซื้อพวกผักกาดผักกาดดองผักเป็นถังๆใหญ่ๆแล้วพวกหอยดองพวกหน่อไม้อะไรต่ออะไรเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ ได้เงินหมื่นยัง
ได้ยินครับ ได้แล้วครับ
ดีใจไหม
ได้มา ดีใจครับ
จะ
ดีใจจริงๆเลยที่ได้10,000 บาท เอาไว้เอาไปเอาเงินให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน
จะ
เอาไว้เก็บไว้รักษาตัวเองตอนแก่ตอนนี้อายุทำงานไม่ได้ค่าไฟฟ้า ขอบคุณรัฐบาลขอบคุณมากๆที่ให้เงิน10,000 บาท ขอบคุณนะครับ
ค่ะรัฐบาลดีใจนะคะที่ได้ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ครับ